อัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานมื้อนี้ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกับอัปเดต ปรากฏการณ์เอลนีญาล่าสุดให้พี่ๆน้องได้รับชมรับฟังกันค่ะสำหรับมื้อนี้มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแห้งปกคลุมประเทศไทยส่งผลเหตุให้ภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแห้งโดยอุณหภูมิจะลดลง ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสจ้าสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส อย่าลืมเด้อพี่น้องยังคงหนาวเย็นและก็ลมแห้งและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งจ้า อัปเดตคาดหมายปรากฏการณ์เอลนีโญก็คือภาวะร้อนแรงอุณหภูมิสูงกว่าปกติฝนตกน้อยกว่าปกติ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และปรากฏการณ์ลานีญาก็คือฝนตกชุกและอุณหภูมิต่ำค่ะ มกราคม หกเจ็ด เอลนีโญกำลังแห้งอุณหภูมิสูงกว่าค่าปกติ ปริมาณฝนน้อยกว่าค่าปกติ กุมภาพันธ์ถึงมีนาคม หกเจ็ด เอลนีโญกำลังปานกลางอุณหภูมิสูงกว่าค่าปกติ ปริมาณฝนน้อยกว่าค่าปกติค่ะ เมษายนถึงพฤษภาคม หกเจ็ด อยู่ในภาวะเป็นกลาง อุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์ค่าปกติ ปริมาณฝนอยู่ในเกณฑ์ค่าปกติค่ะ พฤษภาคมถึงสิงหาคม หกเจ็ด เข้าสู่สภาวะลานีญากำลังอ่อน อุณหภูมิต่ำกว่าค่าปกติ ปริมาณฝนมากกว่าค่าปกติ จังใดถ้ามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมมา แอดมินก็จะแจ้งให้ทราบคร่าวๆซ้ำนี้ก่อนนะคะ ข้อมูลอัปเดตณประมาณวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ